ค่ะ
รับ ทอหล่อทองทองเหลืองเป็นพระเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เหรียญไปองค์น้อย พระบูชา ห้า นิ้ว เก้า นิ้ว จน
อืม
ร้อยห้า เมตร เราก็รับค่ะ
อย่างอื่นก็รับไหมไม่ยกเว้นไม่ใช่พระก็หล่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ใช่พระก็หล่อ
หล่อเหรียญเล็กๆก็หล่อไหม
หล่อค่ะเรียง
อ๋อ
หล่อ หล่อโบราณ
เนี่ย อ๋อแถวนั้นเนี่ยโอ้ผมไม่รู้นะว่ามีบ้านเอง <laughs> อะไรที่ต่อสุภาวดีเนี่ยคุณสุภาวดีนามสกุลอะไรนะ
ก็มี ค่ะ สุภาวดี
ชำนาญกลาง
ชำนาญกลางค่ะ
อ๋อชำนาญกลางศูนย์เบอร์ขอเบอร์หน่อยครับเผื่อใครจะ
ค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งเก้าสาม ห้าเก้าเก้าสาม
อืมศูนย์
ได้ได้หมดแหละค่ะทุกเบอร์
โอเค
ไม่เบอร์ใหม่เพิ่มมา
โอเคครับวันนี้แต่วันนี้ก็ได้มา เขาเรียกรับรับทำบุญเขาเรียกรับรับรับรอเนาะ
ค่ะ รับหล่อ
วัดวัดหนองสโหนวันนี้วันที่สิบสี่เมษายนหกสี่
ค่ะ
เคเคย จะถามยังไง เป็นอาถรรพ์ไหมวะพอรอปั๊บก็จะมีฝนตกฟ้าร้องประจำเคยเคยสังเกตไหม
ค่ะในในบาง บางครั้งที่ที่มันศักดิ์สิทธิ์
อ่ะอันนี้ความเชื่อเนาะ
อะไรที่ศักดิ์สิทธิ์
อืมเนาะ
หรือเขาบูชาดีอะไรดี บางทีก็
เนาะ
มีพระอาทิตย์ทรงกลดมั่ง
อืม
เวลาฝนจะตกบางทีมันหยุด เห็นไหมเมื่อกี้มันหยุด
<laughs> พอ พอหล่อปั๊บหยุดเลย
เมื่อกี้มันหยุด เอ่อ พอ พอนั่นเสร็จก็มาอีก
เหรอ เออเนาะเป็น
แต่มีบางที่อะ คือแดด ๆ อยู่บางทีก็ร่มให้เลยมีบดเข้ามา
อ่า เป็นเป็นความเชื่อเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่คนจะอ่า
แต่ถ้าสิ่ง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์บูชาดีอะ มีจริง ๆ นะคะ ของแบบนี้มีจริง
อ๋อเหรอ
ๆ นะ
อืม อันนี้ก็หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อบ้านเราดังๆเนาะที่มาร่วม
ค่ะ
หลวงพ่อหลวงพ่อจอย
หลวงพ่อจอยครูบากฤษณะ
กุศนะ
ท่านเจ้าคุณวัดพระนารายณ์
องค์ไหนองค์นี้เนี่ย
คนเนี้ย ท่านเจ้าคุณวัดพระนารายณ์นะคะเนี่ย
เอาเนี่ยอ๋อ เอาเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดเนาะ อ่า
เป็นเจ้าวาดไม่ใช่ไหม
รองเจ้าคณะจังหวัดด้วย
ใช่ๆค่ะ
เจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสด้วย แล้วก็อันนั้นว่าหลวงพ่อบ้านเราใช่ไหม
เจ้าวาด อันนั้นหลวงพ่อจอย
หลวงพ่อจอย
ครูบาแบ่งไปแล้วค่ะ
ครูบาแบ่งครูบาแบ่งครูบากิษณะองค์เดียวกันนะ
ครูบาแบ่ง ครูบากฤษณะที่นั่งเป็นเจ้าภาพอะค่ะเป็นประธานน่ะใช่
เจ้าภาพประธาน
ไปแล้ว
ครูบาแบ่งองค์ไหนองค์
ครูบาแบ่งองค์เนี่ยค่ะ
องค์นี้เนี่ย
ค่ะ
อ๋อครูบาแบ่งอยู่วัดไหนตะโหนดไหม
วัดตะโนด
อ๋อที่เมตตามหานิยมอะเนาะอืม เดี๋ยวโอ้มีแต่พระศักดิ์สิทธิ์มา มาร่วม เขาจะทำเขาจะทำเหรียญต่อไหมเดี๋ยวจะทำถามดูทำเหรียญประกอบนี่ไหม
อันนี้เขาทำมาแล้วมั้งคะ
ยังไหม
ของ ของดอกเตอร์สิทธิพรแกทำมามั้ง
อ๋อก็ใครมาทำพิธีต่อเลยอ๋อ
ที่มาแจกค่ะมาแจกตอนที่เขาบูชา
โอเคครับ
ตอนที่เขามาทำบุญน่ะ ท่านคงแจก ของ ของครูบากฤษณะ
อืมถ้าจะติดต่อทำลงทำเหรียญก็คุณสุภาวดีเนาะชำนาญกลางกบาล
ค่ะรับทำทุกอย่างแต่เล็ก ๆ ยัน ห้า เมตร สิบ เมตรค่ะ
ห้าเมตรสิบเมตรเป็นหล่อหล่อทองเหลืองหล่ออะไรเหลืองทองเหลือง
หล่อโลหะทองเหลือง
ทองแดง
ปีเนียม ทองแดง สำริด บรอนซ์น่ะค่ะค่ะ
ทุกอย่างเลยอืม ก็มีอะไรก็ติดต่อไปเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles>
ครับก็ ครับก็เห็นกันหมดนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ